สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง True Crime Story ของเรานะคะ วันนี้เราจะนำเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องรายหนึ่ง มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ หากจะกล่าวถึงคำว่าฆาตกรต่อเนื่องแล้ว คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงแจ็คเดอะริปเปอร์มากกว่า แต่ในความเป็นจริงแล้ว คำว่าฆาตกรต่อเนื่องนี้ ถูกบัญญัติขึ้นเพื่อใช้เรียกฆาตกรที่มีชื่อเสียงที่สุดของอเมริกาคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็คือเท็ด บันดี้ หรือ Theodore Robert Ted Buddy เขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวอเมริกัน ที่ใครก็ยากจะเชื่อได้ว่าหนุ่มหน้าตาดีท่าทางมีความรู้ผู้นี้ จะเป็นฆาตกรโหดในอาชญากรรมทางเพศไปได้ เท็ด บันดี้ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ที่เมืองเบอร์ลิงตัน รัฐเวอร์มอนต์ พ่อของเขาทิ้งแม่ของเขาไปตั้งแต่เขายังไม่เกิด มารดาของเขาชื่อว่า เอลินัวร์ ลุยส์ โคเวล เธอตั้งท้องตั้งแต่อายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี โดยที่ไม่ได้แต่งงาน และไม่มีการเปิดเผยจนถึงทุกวันนี้ว่าพ่อที่แท้จริงของเท็ดคือใคร เนื่องจากสมัยนั้นสังคมมองมารดานอกสมรสด้วยสายตาที่ไม่ค่อยดีมากนัก เท็ดจึงถูกเลี้ยงมาในฐานะลูกของตาและยาย โดยที่ตากับยายบอกเขาว่าแม่ของเขาเป็นพี่สาวของเขา เท็ดไม่เคยรับรู้เรื่องนี้เลย จนกระทั่งลูกพี่ลูกน้องของเขายกเรื่องนี้ขึ้นมากล่าว เมื่อเท็ดอายุราวสิบปี เป็นที่แน่นอนว่าเรื่องนี้กลายเป็นแผลในใจในวัยเด็กของเขา และเท็ดก็ไม่เคยให้อภัยแม่ที่คลอดเขาออกมา โดยที่ไม่มีพ่อ และยังพยายามที่จะปิดบังเรื่องนี้อีกด้วย แซมโคเวล ผู้เป็นตานั้นเป็นคนที่อารมณ์ร้าย ชอบทำร้ายร่างกายคนในครอบครัว แต่ว่าเท็ดไม่เคยถูกตาทำร้ายร่างกาย ตารักและเอ็นดูเขามาก และเท็ดก็เคารพในตัวของตาเป็นอย่างที่สุดเช่นกัน เมื่อเท็ดอายุได้สี่ปี แม่ของเขาก็ได้แต่งงานใหม่ และเปลี่ยนชื่อเป็นหลุยส์ บันดี้ และเท็ดก็ได้เปลี่ยนชื่อตามมารดาด้วย เท็ดเข้ากับพ่อเลี้ยงไม่ได้ และเขาก็รู้สึกโดดเดี่ยว เมื่อต้องอยู่ห่างจากตาผู้เป็นที่เคารพของเขา ในโรงเรียนนั้น เท็ดเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาด ผลการเรียนของเขาอยู่ในระดับท็อปตลอดเวลา แต่พอๆกับที่ทุกคนเห็นว่าเขาเป็นเด็กที่สุภาพ ขี้อาย มีอัธยาศัยที่ดี เพื่อนๆและครูต่างก็บอกเช่นเดียวกันว่าเมื่อเท็ดโกรธ เขาจะกลายเป็นคนก้าวร้าว และใช้ความรุนแรง เท็ดแสดงความสนใจทางด้านกฎหมาย ตั้งแต่เขาเรียนอยู่ไฮสคูล ที่ Woodrow Wilson High School ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เขาได้รับทุนเรียนที่มหาวิทยาลัยพูเจซาวด์ ทาโคมาวอชิงตัน ภายหลังได้เปลี่ยนมาเป็นมหาวิทยาลัยวอชิงตัน เขาเรียนในสายจิตวิทยา ก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็นเรียนกฎหมายในมหาวิทยาลัยวอชิงตัน ในซีแอตเทิล เขาเรียนได้ผลการเรียนที่ดีเลิศ จนอาจารย์ถึงขั้นเอ่ยปากชม และที่นี่เอง ที่ทำให้เขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กลายมาเป็นชนวนในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา น้องชายของเท็ดกล่าวว่าหากเท็ดไม่ได้พบกับผู้หญิงคนนี้ เขาก็อาจจะไม่ต้องกลายเป็นฆาตกรก็ได้ เธอชื่อว่าสเตฟานี บรูค บันดี้ได้เริ่มความสัมพันธ์กับสเตฟานี เพื่อนร่วมสถาบันที่มาจากตระกูลผู้ดีในแคลิฟอร์เนีย ทั้งสองคบหากันเป็นคู่รัก หลังจากที่บรูครับปริญญาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด บรูคก็ไม่ค่อยพอใจในความอ่อนแอ และขาดความทะเยอทะยานของบันดี้ เธอจึงตัดความสัมพันธ์กับเขาและกลับไปที่แคลิฟอร์เนีย เมื่อผ่านพ้นความเศร้ามาได้ เท็ดก็ตั้งปณิธานว่าจะแก้แค้นสเตฟานีให้ได้สักวัน ก่อนที่จะเปลี่ยนความแค้นเป็นการฆาตกรรมต่อเนื่อง โดยเน้นฆ่าผู้หญิงที่ผมยาวแสกกลาง บันดี้พักการเรียนและกลับไปที่เบอร์ลิงตัน เวอร์มอนต์ บ้านเกิดของเขา เขาทำงานเป็นเสมียนอยู่หนึ่งปี แล้วจึงกลับไปเรียนต่อที่ซีแอตเทิลอีกครั้ง และเขาก็ได้เริ่มความสัมพันธ์กับอลิซาเบธ เคลิเฟอร์ เลขานุการที่หย่าร้างกับสามี และมีบุตรสาวติดมาด้วยหนึ่งคน บันดี้จบการศึกษาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในตอนนี้บันดี้เริ่มปรับปรุงมารยาทและการแต่งตัว หัดเข้าสังคมและอาศัยคนรู้จัก จนได้เข้าสู่สำนักงานของรองประธานาธิบดีเนลสัน ร็อกกี้เฟลเลอร์ เพื่อการรณรงค์หาเสียงของพรรครีพับลิกัน ในฐานะของผู้สนับสนุนรองประธานาธิบดี เขาเป็นคนที่ขยันขันแข็ง ไม่เกี่ยงงาน จนสมาชิกคาดหวังว่าเขาจะได้ไต่เต้าขึ้นเป็นนักการเมืองได้ เมื่อเขาต้องเดินทางไปที่แคลิฟอร์เนีย เขาก็ได้พบกับสเตฟานี บรูคอีกครั้ง และกลับมามีสัมพันธ์กันอีกครั้ง เขาคบหากับเคลิเฟอร์และสเตฟานีไปพร้อมๆกัน โดยที่ทั้งสองไม่รู้เรื่องของอีกฝ่าย บันดี้และบรูคได้ตกลงมั่นหมายกันเพื่อที่จะเข้าพิธีสมรส แต่จากนั้นบันดี้ตัดสัมพันธ์กับบรูคลงอย่างกระทันหันด้วยความสะใจของบันดี้ การข่มขืนและการฆ่าของบันดี้ ตำรวจเชื่อว่าเขาก่อคดีฆาตกรรมตั้งแต่เขาอายุได้ สิบห้า ปี แต่โดยคดีที่ได้รับการยืนยันจากศาลนั้น เริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ตอนนั้นเท็ดอายุได้ ยี่สิบเจ็ด ปี หลังจากที่เขาเอาชนะสเตฟานีมาได้ แอนดรู ผู้เขียนหนังสือชีวประวัติและอาชญากรรมของเท็ดบันดี้ ในหนังสือที่มีชื่อว่า The Stranger Beside Me และนักสืบโรเบิร์ต ดีเคปเพน ผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีของเท็ดบันดี้ เชื่อว่าบันดี้น่าจะเริ่มฆ่าคนมาตั้งแต่ยังเด็ก โดยแอนแมรี่เบอร์ เด็กหญิงวัย แปด ขวบ จากเมืองทาโคมา หายตัวออกไปจากบ้านในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ขณะนั้นบันดี้อายุได้ สิบสี่ ปี ซึ่งบันดี้ปฏิเสธว่าไม่ได้ฆ่าแอนแมรี่เบอร์ และหนึ่งวันก่อนการประหาร เขาบอกกับทนายของเขาว่า เขาเริ่มพยายามลักพาตัวผู้หญิงจริงๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งอาชญากรรมครั้งแรกที่ถูกยืนยันอย่างเป็นทางการ เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เมื่อเขาอายุได้ ยี่สิบเจ็ด ปี ในวันที่ สี่ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ภายหลังเที่ยงคืน เท็ด บันดี้ ได้เข้าไปในห้องนอนที่อยู่ใต้ถุนของอาคาร ของโจนี่ เลนส์ อายุ สิบแปด ปี เธอเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยวอชิงตัน เขาทุบศีรษะเลนด้วยท่อนเหล็กอย่างนับครั้งไม่ถ้วน ขณะที่เลนส์กำลังหลับอยู่ เขาเสียบท่อนเหล็กเข้าไปในช่องคลอดของเธอ ในตอนเช้า เพื่อนร่วมห้องมาพบในขณะที่เลนกำลังโคม่า และนอนจมกองเลือด และราวเหล็กนั้นก็ถูกเสียบอยู่ในช่องคลอดของเธอ เรนรอดชีวิตแต่สมองได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง ทำให้ต้องทรมานกับอาการข้างเคียงทางสมองไปจนตลอดชีวิต เหยื่อรายต่อมาของบันดี้คือ ลินดาแอน เฮียรี่ นักศึกษาของมหาวิทยาลัยวอชิงตันอีกคน ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ของเดือนเดียวกัน บันดี้งัดเข้าไปในห้องของเฮียรี่ เขาทุบเธอจนหมดสติ ใช้ผ้าปูเตียงห่อร่างของเฮียรี่ และแบกเธอหายไป และในหนึ่งปีให้หลัง ศพของเธอถูกพบในสภาพที่ถูกตัดหัวอย่างน่าสยดสยอง ต่อมาหลังบัดดี้ถูกจับกุม เขาสารภาพว่าเขานำเธอไปในป่าและข่มขืนก่อนจบลงด้วยการฆ่า จากนี้เป็นต้นไป บันดี้ก็ลงมือฆ่าเหยื่อผู้หญิงมาเรื่อยๆ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นวันที่บันดี้ได้ลงมือฆาตกรรมหญิงสาวสองคนในวันเดียวกัน ด้วยการลักพาตัวในเวลากลางวัน เจนิส ฮอต และเดนิส เนสรัน หายตัวไปจากทะเลสาบซัมมานิส เมืองอิซาคัว รัฐวอชิงตัน มีพยานแปดคนบอกกับตำรวจว่าเห็นชายหนุ่มหน้าตาดี มีเฝือกที่แขนซ้ายเรียกตัวเองว่าเท็ด ซึ่งห้าในแปดคนนั้นเป็นหญิงสาวที่ถูกขอความช่วยเหลือ เพื่อที่จะยกเรือใบเล็กลงมาจากรถ และหนึ่งในห้าคนนั้นเดินไปกับเท็ดจนมองเห็นว่าไม่มีเรือใบเล็กอยู่ที่รถ จึงปฏิเสธที่จะเดินต่อ พยานที่เหลืออีกสามคน คือผู้ที่เห็นเขาเดินเข้ามาพูดคุยกับเจนิส ฮอต เกี่ยวกับเรื่องเรือใบ และไม่มีใครเห็นฮอตอีกเลย และเนสรันหายตัวออกไปในอีกสี่ชั่วโมงต่อมา ทั้งสองถูกพบเป็นศพในอีกหนึ่งเดือนให้หลัง คดีนี้โด่งดังไปทั่วอเมริกา มีการประกาศภาพเหมือนคำให้การ ขณะนั้นเท็ดทำงานอยู่ที่สำนักงานกฎหมายในวอชิงตัน เพื่อนร่วมงานของเขากล่าวอย่างล้อเลียนว่ารูปดังกล่าวเหมือนเขาไม่มีผิด ซึ่งเท็ดก็รับมุกอย่างไม่สะทกสะท้าน เมกอันดาซึ่งเป็นคนรักของเท็ดในตอนนั้นสงสัยว่าเขาจะเป็นฆาตกร เนื่องจากเธอพบเฝือกและผ้าพันแผลในที่เก็บของของเขา เมกแจ้งตำรวจ แต่ข้อมูลของเธอไม่ได้ถูกใส่ใจมากนัก ในขณะนั้นเท็ดยังเป็นหนึ่งในกว่าพันคนที่ถูกแจ้งข้อสงสัยไปยังตำรวจ วันที่ เจ็ด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ตำรวจรัฐพบศพของฮอตและเนสรัน แต่บันดี้ได้เดินทางไปที่ซอลเลกซิตี้ เนื่องจากผู้ว่าการรัฐวอชิงตันสนับสนุนให้เขาได้ไปศึกษาต่อด้านกฎหมายที่มหาวิทยาลัยยูทาห์ ต่อมาบันดี้ย้ายแหล่งการฆ่าใหม่ไปยังซอลเลกซิตี้ วันที่ สอง ตุลาคม แนนซี่ วิลค็อกได้หายสาบสูญไปจากซอลเลกซิตี้ และวันที่ สิบแปด ของเดือนเดียวกัน แมริซา สมิธ อายุ สิบเจ็ด ปี ซึ่งเธอเป็นลูกสาวของนายตำรวจเมืองมิดเวล รัฐยูทาห์ บิดาของสมิธได้เตือนเธอให้ระวังตัวแล้วหลายครั้ง ซึ่งบันดี้ฆาตกรรมสมิธด้วยการรัดคอข่มขืนเธอทางทวารหนัก ทุบที่ใบหน้าเธอหลายครั้ง จนบิดาและมารดาของสมิธจำศพของบุตรสาวแทบไม่ได้ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ลอร่า ไอมี่ หายสาบสูญ ศพของเธอถูกพบในเทศกาลขอบคุณพระเจ้า ใบหน้าและศีรษะของเธอถูกทุบด้วยประแจ มีร่องรอยการถูกข่มขืน นอกจากนี้ศพของเธอยังถูกสระผมและได้รับการแต่งหน้าอีกด้วย แน่นอนว่า แน่นอนว่าทุกคนต่างก็เป็นหญิงสาวผมยาวทั้งสิ้น วันที่ แปด พฤศจิกายน มีชายหน้าตาดีเข้ามาทักทายแครอน ดารอน และบอกเขาว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ เขาบอกว่ามีขโมยพยายามขึ้นรถของเธอ และเมื่อทั้งสองไปถึงรถของแครอน แต่ก็ไม่ปรากฏว่ามีร่องรอยความเสียหายอะไร ตำรวจคนดังกล่าวขอให้เธอไปที่โรงพักกับเขา เพื่อทำเอกสารยืนยัน และเมื่อแครอนขึ้นรถของเขา เขาก็เปลี่ยนท่าทีในไม่ช้า เท็ดจอดรถและเอาที่เจาะน้ำแข็งออกมาขู่เพื่อที่จะใส่กุญแจมือแครอน แต่โชคยังดีที่แครอนปิดล็อกประตูเอาไว้ เธอถีบเท็ดและกระโดดหนีออกมาจากรถได้ และบังเอิญมีรถสวนมาพอดี เธอจึงขึ้นรถคันนั้นหนีรอดมาได้ ในวันเดียวกันนั้น ที่โรงเรียนบิลมอนต์ ซึ่งอยู่ห่างออกไป ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร จีน เกรแฮม ครูประจำโรงเรียนถูกชายหน้าตาดีชวนขึ้นรถ แต่เธอไม่เล่นด้วย แต่น่าเสียดายที่ลูกศิษย์ของเธอเล่นด้วย เดวี่ เคน ขึ้นรถของเท็ดดี้และหายสาบสูญไป และในขณะเดียวกันที่คดีผู้หญิงผมยาวได้หายสาบสูญไปที่ซอลเลค ก็ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆ เขาลงมือฆ่าเหยื่อไปเรื่อยๆ ราวกับไม่รู้จักเบื่อ และน่าแปลกใจที่เหยื่อซึ่งรอดมาได้ โดยที่เห็นหน้าของเขาแท้ๆ แต่การสืบหาตัวของเขากลับไม่คืบหน้า นักวิจัยกล่าวว่าเท็ดเป็นคนหน้าตาดีก็จริง หากไม่มีเอกลักษณ์อะไรเป็นพิเศษ เพียงแต่เปลี่ยนแบบทรงผม เสื้อผ้า ไว้หนวดเคราเสียหน่อยก็ไม่มีใครจำหน้าเขาได้แล้ว การจับกุมเท็ดนั้นเกิดขึ้นโดยความบังเอิญแท้ๆ วันที่ สิบหก สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นายตำรวจเข้าตรวจค้นรถของเท็ดดี้ ซึ่งเขาขับผิดกฎจราจร ในตอนนั้นเท็ดเพียงแต่จ่ายค่าปรับและถูกปล่อยตัวไป แต่ตำรวจก็เชื่อว่าเขาเป็นคนร้ายในคดีของแครอน และเมื่อทำการสืบสวนจึงได้รู้ว่าเท็ดอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีอื่นๆ ที่เกิดขึ้นในวอชิงตัน และโคโลราโดด้วย และด้วยความร่วมมือของแครอนและจีน เท็ด บันดี้ก็ถูกจับอย่างเป็นทางการ ในคดีวางแผนลักพาตัวแครอน เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง และถูกลงโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบห้า ปี และตำรวจก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น คดีฆาตกรรมต่อเนื่องอื่นๆ ถูกนำมาสืบสวน และก็พบเส้นผมของเมลิซา สมิธ และคารีน แคมเบลในรถของเท็ด รวมทั้งประแจซึ่งน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ในการฆ่าคารีนอีกด้วย เท็ดแสดงความไม่พอใจในทนาย ซึ่งว่าความให้เขา เขาเลยตัดสินใจที่จะว่าความให้ตัวเอง เขานำตำรากฎหมายมากองบนโต๊ะที่ศาล เหมือนจะประกาศว่าตัวเองนี่แหละคือทนาย และการที่เขาเป็นทนายให้ตัวเองนี่เอง ทำให้เขามีอิสระในระดับหนึ่ง เท็ดรอที่จะอาศัยโอกาส วันที่ เจ็ด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เท็ดเข้าไปในห้องสมุดของที่คุมขัง เมื่อกุญแจมือและเท้าของเขาถูกไขออก เขาก็เปิดหน้าต่างและกระโดดลงมาจากความสูง เก้า เมตร หนีออกจากที่คุมขังไปได้ แล้วชื่อของเท็ด บันดี้ก็โด่งดังไปทั่วอเมริกาในช่วงข้ามคืน เสื้อยืดเท็ด บันดี้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า และมีกระทั่งเท็ด บันดี้แฮมเบอร์เกอร์ออกมาขายอีกด้วย เป็นเบอร์เกอร์ที่มีแต่ขนมปังไม่มีไส้ หกวันให้หลัง เขาถูกจับหลังจากที่ขโมยรถเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปซีแอตเทิล วันที่ สามสิบ ธันวาคม หลังจากที่เท็ดถูกตัดสินว่าจะส่งต่อคดีของเขาไปยังสปริง เขาก็แหกคุกอีกครั้ง เขาลดน้ำหนักลง สิบหก กิโล เพื่อที่จะสามารถลอดออกจากช่องกรงเหล็กที่ถูกง้างออกไปสู่อิสรภาพได้อีกครั้ง และเขาก็มุ่งหน้าไปฟลอริดา ในครั้งนี้ เท็ดตั้งใจว่าจะล้างมือจากอาชญากรรม และกลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติ เขาเช่าห้องโดยใช้ชื่อปลอม และเข้าไปในมหาวิทยาลัย กระทั่งเข้าเรียนในชั้นเรียนอีกด้วย แต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถห้ามตัวเองได้ และกลับมาก่อคดีอีกครั้ง วันที่ สิบห้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นิต้า เนียลี่ นักศึกษามหาวิทยาลัยประจำรัฐฟลอริดา เธอเพิ่งจะบอกลากับคนรักและกลับมาที่หอพักไกโอเมกา เธอเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าหอ ในมือกุมท่อนไม้ซึ่งมีผ้าพันอยู่ และขณะที่เธอกำลังจะโทรแจ้งตำรวจนั่นเอง คาเรน แชนเดอร์ ก็เดินโซเซออกมาขอความช่วยเหลือ ทั้งๆที่เลือดอาบหน้า และคาที่เครนก็ถูกพบว่าหมดสติในสภาพศีรษะแตกเลือดท่วมใบหน้า มาร์กาเร็ต โบแมน เสียชีวิตเนื่องจากการถูกรัดคอด้วยถุงน่อง เธอถูกทุบศีรษะจนกะโหลกแตกและสมองทะลักออกมา ลิซ่า เลวีถูกข่มขืน มีรอยกัดที่เห็นได้ชัดอยู่บนร่างกายของเธอ เธอถูกรัดคอเช่นกัน และเสียชีวิตในรถพยาบาลเพียงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ที่หอพักหญิงอีกหลังซึ่งอยู่ห่างกันไปเพียงไม่กี่บล็อก เดบบี้ ชิคาเรลลี่ ตื่นขึ้นเนื่องจากเสียงเอะอะจากข้างห้อง เมื่อเวลาประมาณตีห้า มีเสียงทุบอะไรบางอย่างดังติดต่อกันเป็นเวลานาน แต่เมื่อโทรศัพท์ก็ไม่มีผู้รับ เธอและรูมเมทจึงรีบไปยังห้องข้างๆทันที และเห็นเชริล ทอมสันยังไม่ตาย เธอถูกข่มขืน และทุบที่ศีรษะกับใบหน้าจนเยินไปหมด ในที่เกิดเหตุพบหน้ากากสกีของคนร้าย ซึ่งมีเลือด คราบอสุจิ รอยนิ้วมือและเส้นผมของคนร้ายติดอยู่ด้วย วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ คิมเบอร์ลี่ ลิช ได้หายสาบสูญ มีคนให้การว่าเธอได้ขึ้นรถไปกับชายแปลกหน้า ซึ่งขับรถแวนสีขาว และต่อมาคิมเบอร์รี่ถูกพบเป็นศพในอีก แปด อาทิตย์ให้หลัง เธอถูกข่มขืน และทุบศีรษะจนเสียชีวิต หลังจากที่เขาฆ่าคิมเบอร์รี่แล้ว เท็ดก็ขโมยรถอีกคันเพื่อมุ่งหน้าไปยังซีแอตเทิล แต่เขาก็ถูกตำรวจตามเจอเสียก่อน เขาถูกตำรวจขับรถไล่ล่าไปตามถนน ก่อนที่ตำรวจจะหยุดรถของเท็ดลงได้ เท็ดยกมือทั้งสองข้างขึ้น เหมือนยอมจำนน แต่เมื่อตำรวจจะใส่กุญแจมือ เขาก็ขัดขืนและทำร้ายตำรวจถึงสองคน เพื่อที่จะหาทางหนี แต่ท้ายที่สุดก็ถูกตำรวจอีกหลายนาย ช่วยกันรวบตัวไว้ได้ การขึ้นศาลของเท็ดถูกถ่ายทอดไปทั่วประเทศ เขากางตำรากฎหมายว่าความสู้กับฝ่ายตรงข้ามด้วยตัวเอง มีบันทึกว่าเท็ดอยู่ในศาลราวกับเป็นเวทีของเขา เขาหัวเราะ โกรธ และโวยวายตามแต่ใจนึก และเมื่อมีการนำรอยฟันบนศพของลิซ่า เลวีขึ้นมาเสนอต่อศาล เท็ดก็เก็บตำราของเขาขึ้นมา พร้อมกับจะเดินออกไปจากศาล และกล่าวว่าผมจะไม่ทนเล่นละครกับพวกคุณอีกแล้ว วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เท็ดถูกตัดสินว่ามีความผิด และถูกตัดสินประหารชีวิต ผู้พิพากษาคาวาร์ดได้กล่าวกับเขาในศาลไว้ในตอนท้ายเช่นกันว่า รักษาสุขภาพด้วย ศาลเองก็รู้สึกเสียใจที่ทิ้งความสามารถอันมีค่าไปอย่างนี้ เธอเป็นคนหนุ่มที่เฉลียวฉลาด น่าจะเป็นนักกฎหมายที่ดีได้ จะดีแค่ไหนที่ยืนอยู่ที่นี่ในฐานะทนายของศาลจริงๆ แต่ขอให้เชื่อเถอะว่า ฉันไม่เคยนึกชิงชังเธอเลย เพียงแต่ว่าเธอทำผิดทางไปเท่านั้นเอง รักษาตัวด้วยล่ะ ระหว่างอยู่ในคุก เท็ดได้พยายามขอยื่นคำร้องเพื่อทบทวนคดีใหม่หลายครั้ง แต่ทั้งหมดก็ถูกปฏิเสธ วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เท็ด บันดี้ถูกประหารชีวิตด้วยเก้าอี้ไฟฟ้า หนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวการประหารของเขาว่า Killer dies with a smile on his face และนี่คือส่วนหนึ่งของคำพูดของเขาก่อนที่เขาจะถูกประหาร I deserve certainly the most extreme punishment society has and society deserves to be protected from me and from others like me, that's for sure หรือแปลความหมายว่า แน่นอนว่าฉันสมควรได้รับการลงโทษขั้นรุนแรงที่สุดที่สังคมมี และสังคมก็สมควรได้รับการปกป้องจากฉันและคนอื่นๆเช่นกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ